ชิปปี้ Chicken Skin
บอกว่า crispy
คุณนันเดอะทอดหนังไก่ ทอดกรอบเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะกรอบแค่ไหน
อืม
อื้อหือ
อืม กรอบมาก
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วโบโอโจ้ชายของแต้วันนี้นี่ สั่งของมาเดี๋ยวดูว่ามีอะไร
กล่องสวยเชียว
นี่หนังไก่
รสชาติดีด้วยนะ
หนังไก่ทอด ชิปปี้ Chicken Skin คุณนันเดอะทอดหนังไก่ ทอดกรอบเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะกรอบแค่ไหนอันนี้เป็น ปาปริก้าแล้วก็มันก็มีผงมาด้วยนะปาปริก้า แล้วแกะก่อน
ใช้ถุงซิปเหรอ
นี่ถุงซิป เดี๋ยวเริ่มแรกก็นี่เลย หุบผงวิงแซบไปก่อนเลยห่อหนึ่ง อันนี้วิงแซบ อันนี้วิงแซบ ต้องเช็ค
อืม
ต้องทำไงทีนี้ เทรวมเลยครับ
คนละข้างนะเอาคนละข้างจะได้รู้ว่ารสไหนอร่อย
ฝั่งนี้วิ่งแซบนะ ฝั่งนี้ปาปริก้า
อืม ชิ้นใหญ่เนาะ
พิกะวะ ลองดูดิ
อืม กรอบมาก ถ้ากินไปกับแก้มน่าจะดีเนาะ
อืม
อืม
ลองเอาข้าวมากินดิ แดกข้าวเลย
อืม กลิ่นหอมมาถึงนี่เลยอ่ะ
เอาผงผักมากินหน่อยมั้ย ปาปริก้าอ่ะวิงแซ่บ วิงแซ่บก็อร่อยวิงแซ่บก็ดี
ถุงหนึ่งได้เยอะอยู่เนี่ย
ไปกันแค่นี้ ลองไปสั่งกินกัน ขอตัวไปกินก่อน